คำว่าธรรมะ ธรรมะแปลว่าความจริงของทุกชีวิตสรรพสัตว์ในโลกอันนี้ย่อมมีดีและบ่ดีคู่กัน มิจฉาคือความเห็นผิด สัมมาคือความเห็นตามความเป็นจริง เป็นธรรมดา การแสดงธรรมของครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ที่พวกเฮาได้ยินได้ฟังมา สรุปแล้วล้วนลงแต่เป็นผู้มีจิตเจตนา อยากให้คนถอนความเห็นผิด ล้วนแล้วแต่แสดงตามความเป็นจริงนั่นแหละ เพราะว่าเวลาพวกเฮาฟังธรรมนั้นอันนี้ ที่องค์นั้นองค์นี้ที่เพิ่นว่า ที่เพิ่นแสดงออกมา เจตนาของเพิ่นล้วนแล้วแต่เป็นความปรารถนาและหวังดีกับทุกๆคนนั่นแหละ แต่ว่าพวกเฮาฟังแล้วนะ บ่แม่นว่าไปยืนยันไปตัดสินว่าองค์นั้นพูดผิด องค์นี้พูดถูก สำนักนั้นสำนักนี้ แล้วก็หาเหตุผลต่างๆ มายกอ้างความเห็นของตน เพื่อให้คนลงความเห็นของตน ที่จริงเนี่ย ที่เฮาฟังมาเบิดทุกอาจารย์นั่นแหละ ล้วนแล้วแต่มีความปรารถนาและหวังดีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ต่อสัตว์ด้วยกัน เบิดทุกอย่างนั่นแหละ แล้วก็ธรรมะนี่นำมาปรับ เพื่อให้เห็นตามความจริงว่า ถ้าทำเลว ทำบ่ดี ก็ต้องได้รับผลกรรม คือการกระทำทางบ่ดี ถ้าทำดีก็ได้รับผลกรรมทางดี นั่นแหละ จั่งว่าให้พวกเฮานั่นเลือกคิดพิจารณาเบิ่งดีๆ โลกนี้ก็มีดีมีเลว มีมิจฉาและสัมมา มีคนพาลและคนดี จั่งซั้น ถ้ามันดีทั้งเบิด คือสิบ่มีทหาร บ่มีตำรวจดอก ถ้ามันดีทั้งเบิด อันนี้ก็เป็นธรรมดา ให้พวกเฮาเห็นความบ่จีรังยั่งยืน ให้เห็นความทุกข์ที่พวกเฮากำลังผจญเผชิญอยู่นี่แหละ เลือกปฏิบัติ เลือกวางจิต เลือกวางใจมันเป็น คำสอนทั้งเบิดที่พระพุทธเจ้าเฮาแสดงออกมาก็เพื่อที่ให้ปล่อยวางจากความยึดมั่นถือมั่นในความเห็นแก่ตัว เพราะว่ามันมีความเห็นแก่ตัวนั่นแหละ มันจึงมาเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิสละอารมณ์ความยึดมั่นถือมั่น ในความอยากได้อยากดี อยากมีอยากเป็น อยากมีอำนาจเหนือใครๆทั้งปวง จึงมีการเบียดเบียนและทำลายซึ่งกันและกัน ถ้าเฮาเห็นความเป็นธรรมดา ความเป็นธรรมชาติ หรือกฎแห่งกรรมที่เป็นธรรมดาของมันมีอยู่แล้ว คือทำดีก็ต้องได้รับผลตอบแทนที่ดี ทำเลวก็ได้รับผลตอบแทนที่เลว และเรื่องลึกเข้าไปกว่านั้นอีก คือเรื่องสวรรค์ คือเรื่องนรก พวกเฮาบ่ฮู้บ่เห็น พวกเฮาบ่ทันได้เชื่อ เฮาเบิ่งสวรรค์ดิบๆ นรกดิบๆ นี่ก็ได้ดอก ไปลักของเขา เขาจับได้ เขาก็เอาไปติดคุก ไปฆ่าเขา เขาก็นำฆ่าคืนจั่งซี้แหม นี่เอาดิบๆ นี่แหม ทั้งๆ ที่บ่ตายนี่ นั่นแหละ ขับรถโดยประมาท หรือกินเหล้าเมายาเสียสติ กระทำอิหยังที่เฮ็ดไปเฮ็ดมา เฮ็ดให้เจ้าของเองเป็นคนพิการทุพพลภาพไปก็มี นี่แหม ว่าหาตั้งแต่ไปหาเห็นสวรรค์ตอนตายหรือนรกตอนตายเด้ นี่เอาตรงนี้ก็ได้ ไปหลอกลวงต้มตุ๋นเขา ทำสิ่งที่มันผิดศีลธรรมและกฎหมายจั่งซี้ เขาก็จับเข้าคุก เบิดอิสรภาพ ก็มีจำกัดเวลาคือกัน เห็นบ่ ติดปีหนึ่ง ติด 6 เดือน ติด 20 ปี 30 ปี หรือตลอดชีวิต ตลอดถึงโทษทัณฑ์อันใดมันหนัก ประหารชีวิต นี่แหม นรกดิบๆ ก็ดี สวรรค์ดิบๆ กระทำดีแล้วก็อยู่สุขสบายอยู่ในครอบครัว อยู่หม่องใดนอนหม่องใดก็สบาย บ่ได้มีความกังวลว่าไผสิมาตีมาฆ่า เฮาบ่ได้เฮ็ดผิดหยัง บ่ได้ทำลายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดทั้งคนและสัตว์นั่นแหละ อยู่ไสก็สบาย นอนไสก็ได้ บ่ได้คือคนทำผิดเด้ แต่คนทำผิดเด้ อยู่หม่องใดก็บ่สบายใจ ย้านแต่เขามาฆ่า เสียงใบไม้ เสียงลมพัด ตกใจ ตื่นแล่นหนีแหละ นั่นคือคนมันมีความผิด ที่จริงทุกคนมันสำนึกได้ทุกคนนั่นแหละ ในความผิด ในความถูก แต่ว่ามันเห็นแก่ตัว มันก็เลยลักมั่ง ปล้นจี้ฆ่ามั่ง โทษในมนุษย์ก็ส่ำนี้แล้ว แต่ว่าโทษในนรกมาหนักกว่านี้อีกเด้ เฮาเคยแค่ได้ยินได้ฟัง หม้อนรกที่เขา กระทะนรกที่เขาวาดภาพไว้ มันเป็นแค่สมมุติว่าเป็นหม้อกระทะตั้งไว้แล้วต้มคนซื่อๆ เด้ ความจริงมันบ่เป็นจั่งซั้นเด้ บ่ได้เศษบ่ได้เสี้ยวของความจริง เบิดแผ่นดิน เบิดแผ่นท้องทะเลอันนั้น อุ้ย ธรรมดาบ่ นี่เขาเจ้าวาดโดยสมมุติขึ้นมาพอให้เห็นเป็นรูปคร่าวๆ ซื่อๆ เด้อ เนี่ย จั่งว่า หลายอย่างที่นำออกมาเว้าบ่เบิดดอก แต่ว่าเรื่องสวรรค์ก็คือเฮานอนอยู่เฮือนอยู่นาอยู่หากินสบายๆ ไปทางใดก็ปลอดภัย บ่ได้กังวลว่าไผสิมานำฆ่านำจับ เขาสิหาว่านำจับว่ากูไปลักอันนั้นอันนี้ของเขา กูไปด่าเขา ไปผิดเถียงกับเขา ไผสิเอาคืนบ่นอ หรือว่าเถียงเขาชนะแล้วก็ยิ้มยิ้มย่องดีใจ ไปเว้าไปคุยโว้โอ้อวดอิหยังนะ จั่งซั้นแหละ จั่งว่าที่พวกเฮา คำว่าธรรมะนี่แปลว่าความจริงของทุกชีวิตสรรพสัตว์ ทำเลวก็ต้องได้รับผลกรรมอันเลว ทำดีก็ต้องได้รับผลอันดี อันดีคืออยู่สบายใจ ทั้งกายทั้งใจนั่นแหละ อันดีก็เลย อันเลวก็บ่สบายใจ ทั้งกายทั้งใจคือกัน <coughs> สิไปว่าหยัง อันกฎแห่งกรรมมันหนีบ่พ้นอยู่แล้วแหละ กฎหมายบ้านๆ ธรรมดาเฮานี่ โลกๆ เฮานี่ หนีคดีไป 10 ปี 20 ปี กลับมาเขาก็ยังจับเอาคือเก่า นั่น สิไปว่าหยังกับกฎแห่งกรรม อันนั้นยุติธรรมยิ่งกว่ากฎหมายอยู่แล้ว หมายถึงกฎแห่งกรรมนะ พวกเฮาจึงเห็นซะ เห็นหยัง เห็นความคิดของเจ้าของที่กำลังเป็นทุกข์ ที่เป็นลง กำลังเร่าร้อนกังวล อยากได้หยัง อยากดีหยัง อยากเป็นหยัง อยากได้ดี อยากมี อยากเป็นกับสิ่งใด เฮาก็ทุกข์กับสิ่งที่เฮาอยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็นนั่นแหละ อย่าลืมว่าทุกคนเนี่ยหากินแค่ซ้ำตาย ตายเบิดอยู่นี่ บ่มีผู้ใดรอดจักคนดอก ว่าควรสำนึกสำเนียกอันใดที่มันเฮ็ดให้เฮาเป็นทุกข์ เป็นกังวล เป็นเร่าร้อน เป็นเหตุแห่งความไปเกิดใหม่ คิดพิจารณามันเข้าไป ยึดเพื่อหยัง ยึดมาเพื่อหยัง อยากได้มาเพื่อหยัง นั่น ที่พระพุทธเจ้าเพิ่นวางแนวทางให้พวกเฮาใช้ชีวิตสุขสบายอยู่แล้ว มันบ่ได้ยาก อาหาร ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม ตลอดทั้งที่อยู่อาศัย ทุกๆ คนมีพอเพียงเบิดละอยู่นี่ เพียงแต่ว่าความโลภเกินไปก็เลยอยากได้ของผู้อื่น ก็เลยมีการทำผิด แต่เฮาเข้าใจคำว่ามัชฌิมาวางจิตเป็นกลางในการดำรงชีวิต ใช้ชีวิตนะ อาหารก็พอมีหม่องทำมาหากิน ที่อยู่อาศัยนั่นแหละ เป็นแหล่งแห่งกำเนิดอาหาร บ่ว่าสิเป็นไฮ่นา บ้านก็พอมีอยู่แล้ว เครื่องนุ่งห่มพอมีอยู่แล้ว อยู่แค่หากินซ้ำตาย บ่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ไผ เพราะการสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นก็สร้าง ตัวเองนั่นแหละเดือดร้อนก่อน คือเฮาสิไปลักของเขา เฮาคิดวางแผนคำนวณไว้แล้ว คำนวณไว้แล้ว โอ้ย ไปยากคือหยังนี่ ถ้าไปทำความดีมันไปแบบเปิดเผยไหม ไปดังๆ ก็ได้ ชวนหมู่ไปก็ได้ ถ้าไปทำเลวไปลักของเขาไปปล้นเขาจังซี้ มันได้ลี้ไป แอบไป ลักไป หมอบไป ย้านผู้นั้นรู้ ย้านผู้นี้รู้เด้ ถ้าไปทำดีหรือว่าไปทำบุญ ไปทำบุญวัดนั้นบ่เฮา ประกาศใส่เครื่องก็ยังได้ นี่แหม มันเปิดเผยกว่ากัน นั่นแหละ ความเลวทำยากยาก แต่ว่าคนก็ทำเนาะ บ่กล้าบอกผู้อื่นพร้อมเด้ ในสุดท้ายแล้วมันก็จับได้คือเก่านั่นแหละ บ่มีผู้ใดรอดดอก กฎแห่งกรรม ธรรมดา แล้วเฮาจึงเอาธรรมะนี่ มาพัฒนาชีวิตพวกเฮาเอง พระพุทธเจ้าแสดงความจริงโดยอริยสัจขึ้นมานี่ อันนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิด ความเห็นแก่ตัว ทำลายผู้อื่น สุดท้ายแล้วก็เข้าสู่ทำลายตัวเอง อันนี้เป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นความเห็นตามความเป็นจริง ทำดีได้ดี ทำเลวได้เลว นี่เป็นธรรมจริง ปรับใช้กับชีวิตของพวกเฮาเอง ก็แสดงแล้ว ให้พวกเฮาเห็น ถ้าอยากอยู่สุขสบาย ก็อย่าไปเบียดเบียนรังแกทำลายผู้อื่นให้เสียชีวิตและทรัพย์สิน เนี่ยมันก็เป็นสวรรค์ดิบๆ แล้วนี่ หาอยู่หากินไปเมาะๆ แมะๆ ไปซ้ำตายนั่นแหละ บ่มีผู้ใดเอาสมบัติมากมายไปได้จักคนดอก จั่งว่าให้พวกเฮาพิจารณาระลึกนึกถึงประสบการณ์ชีวิตจริงของจริงของตัวของเองนั่นแหละ ที่ผ่านมาในชีวิตที่มันมีชีวิตเหลือรอดอยู่เท่าซุมื้อนี้ ระหว่างสุขกับระหว่างทุกข์ อันใดมันมีมากกว่ากัน อกหักผิดหวังกับสมหวัง อันนี้มันมีมากกว่ากัน ทั้งผิดหวังและสมหวัง ทุกข์ทั้งหมดนี่แหละ เพราะว่ามันเข้าไปยึดเนี่ย อย่าลืมมื้อสุดท้ายก็ต้องตายเสมอกันนี่แหม จิตใจที่มันสั่งสม ที่มันบ่วาง ที่มันบ่คลาย มันก็นำตัณหาอุปาทานไปเกิดภพใหม่เด้อ จึงบอกให้ทุกคนหาเครื่องอยู่ให้ดีเถอะ อยู่นี่คือเครื่องอยู่ของความรู้สึกนึกคิดของตนเอง พยายามอย่าส่งความคิดออกไปทางนอก จะไปคิดเดี๋ยวก็ฮักผู้นั้น เดี๋ยวก็ซังผู้นี้ เดี๋ยวก็เกลียดผู้นั้น โกรธผู้นี้ นั่นแหละ อารมณ์นี่ หามันตายค้าง ก็ไปนรก ถ้าอารมณ์ดี อยากทำบุญ อยากทำทาน อยากสร้างวัดสร้างวา สวดมนต์ภาวนาเด้ ก็ไปสวรรค์ แต่ทั้งสองอย่างบ่ต้องยึด นะ ทำความเข้าใจมิจฉากับสัมมาให้ดี หลายๆ อย่างอยู่ดอกที่พวกเฮายังสับสนตัวเองกับคำเว้าผู้อื่น ที่ถ้าบ่อยากสับสนติ อยู่ในลมหายใจเลย อยู่ในลมหายใจ บ่ต้องไปหาเหตุผล บ่ต้องไปมีความหมายใดๆ ทั้งสิ้น ลมหายใจ จุดอุณาโลม สร้างวิหารธรรมแห่งตน สร้างเรือนแห่งใจของตน เอาความรู้สึกมาอยู่ในตน ส่วนมากคนมันเอาความรู้สึกไปอยู่นำผู้อื่น ความรู้สึกหยัง พอใจกับคนนั้นมั่ง ไม่พอใจกับคนนั้นมั่ง รักคนนั้นมั่ง เกลียดคนนั้นมั่ง ตั้งแต่ตื่นขึ้นจนเท่านอนหลับ บ่ได้เคยอยู่กับตัวเองคน บ่ได้เข้าใจเด้ เฮาว่าจั่งซี้ บ่ได้อยู่กับตัวเองเฮ็ดจั่งใด เอาง่ายๆ คือกินข้าว ก็ยังบ่ได้กินข้าวกับตนเอง กินข้าวอยู่นี่ ปากมันก็กินอยู่ มือมันก็ใส่อยู่ ตามันก็เห็นอยู่แนวกิน แต่ว่าใจมันไปคิดถึงผู้อื่นพู้น นั่นแหละสาเหตุแห่งเกิดก็ดี ไปคิดถึงคนนั้นคนนี้แล้วก็ เดี๋ยวก็รักมั่ง เดี๋ยวก็เกลียดมั่ง ขนาดบุคคลคนเดียวกัน ผัวกับเมียแท้ๆ ว่าฮักกันแท้ๆ ก็ดี มันยังมีสร้างความพอใจและบ่พอใจให้กันเอง นั่นแหละ ให้เห็นลุ่มลึกเข้ามาสู่อารมณ์ อิหยังก็ซ่างเถอะ ในโลกนี้หาความจีรังยั่งยืนบ่ได้ดอก นั่นแหละ ถ้าอยากลุ่มลึกกว่านี้ ก็ต้องหาวิธีเข้ามาฝึกหัดปฏิบัติแห่งตนนั่นแหละ อันนี้เป็นแค่เปลือกๆ เป็นแค่นอกๆ มันหนึ่งเด้ แล้วก็เฮาก็เตือนกันไว้ตลอด เวลาเฮาไปฟังธรรมครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่เพิ่นแสดง อย่าไปแสดงความเห็นอิหยังใดๆ ทั้งสิ้น แต่ว่าให้เห็นความคิดของเจ้าของ กับความรู้สึกของเจ้าของ กำลังไปยืนยัน กำลังไปตัดสินหยัง เพิ่นเว้าผิดหรือเพิ่นเว้าถูก คือเฮาเห็นกันหลายอย่าง เรื่องการสร้างพระพุทธรูปจั่งนี้ ก็มันมีมาแล้ว ก็สิไปถกเถียงกันเฮ็ดหยัง ถึงว่า มีจริงบ่มีจริง บ่ต้อง เข้ามาเบิ่งตัวเองเลย หรือว่าภิกษุรับเงินและทอง ก็สิไปเฮ็ดหยัง เฮาบ่ต้องไปยืนยันตัดสินหยังดอก หันมาเบิ่งความรู้สึกเจ้าของ เบิ่งความคิดเจ้าของ เบิ่งว่าได้หรือบ่ได้เดี๋ยวนี้ จริงหรือบ่จริงเดี๋ยวนี้ ช่างมัน กลับมาเบิ่งลมหายใจเจ้าของ เบิ่งความรู้สึกเจ้าของ นั่นแหละคือกำลังเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในความผิดและความถูก ความผิดและความถูกนั่นแหละ เฮ็ดให้เฮาพากันเวียนว่ายตายเกิด ลงธรรมทั้งเบิดทั้งปวงแล้ว บ่มีผิดบ่มีถูกเด้ สำหรับผู้สิไปนิพพาน บ่มีผิดบ่มีถูก บ่มีบุญบ่มีบาป บ่มีดีบ่มีเลว ว่าง นี่แหละ เฮาต้องการตัวนี้ จึงบอกว่าให้ทุกคนน่ะเบิ่งความคิดตัวเอง มันกำลังไปคิดยืนยันตัดสินหยังกับเรื่องของไผ ผู้ใดผิดผู้ใดถูกนั่น ถ้ามันไปตัดสินแล้วมันสิดึงผู้อื่นมาเป็นหมู่พวก มึงว่าคือกูบ่ ว่าเด้ แล้วก็หาเหตุผลกลไกต่างๆ พู้น จากตำรา จากครูบาอาจารย์ จากมายืนยันความเห็นเจ้าของนี่ ระวังให้ดี ว่าทิฏฐุปาทาน เอาความเห็นตนเป็นใหญ่ สีลัพพตุปาทาน จากการได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็น เฮ็ดมา เนี่ย กามุปาทาน เกิดความพอใจ อัตตวาทุปาทาน แสดงความรู้สึก โตนี่มันอยู่ในโตเฮาเองเด้อ ความรู้สึกที่พอใจและไม่พอใจนี่เด้อ แล้วเฮาจะแสดงออกมาทางวาจา จึงเรียกว่าอัตตวาทุปาทาน นี่แหละ เพราะว่าอุปาทานเป็นปัจจัยบังเกิดภพ เมื่อมันมีอุปาทาน เกิดความรู้สึกพอใจแล้ว พอพอใจแล้ว ภพก็คือความรู้สึกที่พอใจหรือไม่พอใจนั่นแหละ นะ ภพ ถ้าตายตอนนั้นก็แล้วแต่ว่า ถ้าเจ้าบ่พอใจเจ้าก็ลงนรก มันถ้าพอใจทางบุญก็ไปสวรรค์แค่นั้นเด้ ต้องละออกให้เบิด ต้องละออกให้เบิด คำว่าละนี่ เป็นแค่คำเว้าคำบอก ละจริงๆ บ่มีความคิด ต้องอยู่กับลมแน่นิ่งเดียว จึงว่าให้ทุกคนสร้างวิหารธรรมของตนเอง สร้างเรือนแห่งใจ สร้างวิหารธรรม ทำจิตให้ปราโมทย์และเบิกบาน อยู่ในความสุข ความรู้สึกแห่งตน กายเวทนาจิตธรรม อย่าหนีออกจากธรรมแห่งตนนี่ อยู่ในกาย ลมหายใจคือกายในกายหนึ่ง เวทนาก็คือเวทนาในเวทนา เอาปีตินั่นแหละ มาเป็นเครื่องอยู่ของเฮา เป็นเอกะ เป็นเอกัคคตาจิต เอกัคคตารมณ์ เน้นอยู่หม่องนี้ บ่ได้สนว่าเฮาสิได้มรรคผลนิพพานทางใดก็แล้วแต่ เมื่อได้ปราศจากความคิดนึกเมื่อนั้นล่ะ มันก็เป็นของมันเองดอก และมันบ่มีคำเว้าดอก เพิ่นเทียบจั่งซั้นนะ พอ